สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง Yuan Zun ตอนที่ ห้า ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลย คฤหาสน์พื้นที่ฝึกซ้อม อะไรนะ่ะ ฝ่าบาทของท่านกำลังท้าดวลกับชูหลิน มาเร็ว นี่มันเกิดขึ้นสักครั้งเท่านั้นในชีวิต ว้าว มีคนมาดูจำนวนมากที่นี่ฮึข้ามีคนกระจายข่าวเกี่ยวกับการต่อสู้ เพื่อที่ข้าจะสามารถทำให้ท่านขายหน้ามากขึ้น เป็นยังไงบ้างการดวลนี้ ฝ่าบาทของท่านยังไม่ถึงเหรียญลี่แรกเลย ในขณะเดียวกัน ชูหลินได้ผ่านเหรียญลี่ที่สองแล้ว ชูหลินเจ้านั่นต้องใช้อุปกลอุบายสกปรกเพื่อบังคับให้ฝ่าบาทเข้ามาในในนี้แน่ๆ เขาจะเอาชนะชูหลินได้อย่างไร ทุกครั้งที่พวกเขาผ่านเหรียญลี่ พวกเขาจะเปลี่ยนแปลงไป ร่างกายของพวกเขาดีกว่าคนที่ยังไม่ผ่านเหรียญลี่หลายต่อหลายครั้ง เขาผ่านเหรียญลี่แรกได้สามารถเอาชนะสิบคนที่ไม่มีเหรียญลี่ได้อย่างง่ายดาย อย่าพูดถึงซูหลินด้วยซ้ำ มีใครที่ผ่านเหรียญลี่ที่สอง ดังนั้นผลการดวลจึงค่อนข้างชัดเจน ฝ่าบาท เป็นท่านจริงๆ ข้าไม่สามารถกลับลงไปได้ในตอนนี้ มิฉะนั้นข้าจะเป็นเจ้าชายที่หนีไปจากสนามรบ ฝ่าบาท แล้วข้าจะไม่ประมาทในภายภาคหน้าเช่นกัน เอ๊ะ ฝ่าบาทของท่านกล้าที่จะมาจริงๆ ดูเหมือนว่าเจ้ามีความมั่นใจในตัวเองมาก ข้าไม่คิดว่าฝ่าบาทของท่านจะโกรธเพราะผู้หญิงนั่น เป็นเรื่องไร้สะไร้เหตุผล หยุดก่อน เข้ามาได้เลย ข้าจะให้เจ้าเริ่มโจมตีก่อน เจ้าเป็นคนที่อวดดี หรือว่าเจ้าจะกลัวอับอายขายหน้าที่นี่ หากท่านฝ่าบาทของท่านต้องการที่จะรับความอัปยศอดสูนี้ จากนี้ข้าจะไม่เกรงใจละยาข้าจะบดขยี้ท่านด้วยหมัดเดียวนี่แหละ ฝ่าบาท ท่านจะป้องกันมันได้จริงๆเหรอไม่นะหมัดนั้น มันหักมือของท่านแล้วลบ ตึง อ้า เสียงกรีดร้องดังขนาดนี้ข้าไม่อยากดูแบบนี้อีกต่อไปแล้ว ฝ่าบาท มันเจ็บ เจ้าซ่อนอะไรอยู่ ภายใต้แขนเสื้อของเจ้า เจ้า มันเร็วมากเอ๊ะ คนที่กรีดร้อง ด้วยความเจ็บปวดคือชูหลินงั้นเหรอ นั่นมันยันหยวน ยันผิวหนังเหล็ก ไม่อยากเชื่อเลยว่าจริงๆแล้วฝ่าบาท ของท่าน ทำยันไว้ที่ตัวเองสุดยอด เจ้าสามารถใช้ยันหยวนได้จริงๆงั้นเหรอ มันเป็นไปได้ยังไง เจ้าคิดว่าที่ผ่านมาเหลียนลี่ จะทำให้ข้าอ่อนแอหรอกเหรอ ฮึม เทคนิคโง่ๆข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริง ว่าผู้ใดที่ผ่านเหลียนลี่กันแน่ ไม่นะ ชูหลินได้เปิดเหลียนลี่ ของเขาแล้ว เขาเปิดใช้เหรียญลี่ขั้นสอง เขาพยายามที่จะฆ่าฝ่าบาทงั้นเหรอ เปิดใช้เหรียญลี่ขั้นสองเหรอ เฮ้อ ตอนนี้ เจ้าไม่ต้องท้าดวลกับข้าแล้ว ข้าแนะนำให้ท่านยอมแพ้ตอนนี้ซะ เจ้าจะโจมตีเป็นครั้งสุดท้าย เพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงทีข้าบ้าง อะไรน่ะ ท่านต้องการโจมตีก่อน หยุดการท้าดวล เอ๊ะ เร็วมาก นั่นมัน ตราประทับความว่องไว ย่า นั่นมันคือความแข็งแกร่งละ เขาใช้ตราประทับสามครั้งในเวลาอันสั้น ตึง เฮือ กระเด็นไปไกลเลยนะครับ ทำเป็นซ่า สมแล้วดึก เจ้าได้พ่ายแพ้กับคนที่ ยังไม่ได้เข้าสู่เหยียนลี่เลย ข้าคิดว่าเจ้าควรหยุดทำตัวอวดดีเช่นนี้ ดีกว่า ว้าวฝ่าบาทชนะได้จริงๆ ไม่อยากจะเชื่อเขาชนะ ชูหลินผู้ที่ผ่านเหรียญลี่ขั้นที่สองเพียงแค่สามตราประทับฝ่าบาทสุดยอดอ่ะ โอ้โห ก็จบมาต่อกันตอนที่หกเลยนะครับ จากนี้ก็อย่าทำหายอีกล่ะ องค์ชาย มือของท่าน ไม่ต้องเป็นห่วง ข้าแค่ใช้พลังมากเกินไปหน่อย หากข้ายังไม่ได้เบิกชีพจรร่างกายของข้าก็ยังอ่อนแอลง ข้าหวังว่าดินแดนบรรพชน จะสามารถช่วยให้ข้าหาแปดชีพจรพบ ข้าไม่ต้องการที่จะฝึกฝนเฉพาะรูปแบบก่อเกิดเท่านั้นหรอก องค์ชายให้ข้าช่วยดูอาการดีไหม สบาย ข้าคงไม่ถึงขั้นที่สาวงามมามาทำอย่างนั้นได้ ท่านพูดบ้าอะไรเนี่ย ข้าไม่คุยกับท่านแล้ว ข้าจะไปยืมตำราที่หอตำราล่ะ โยเว้ย อีกอีกหนึ่งเดือนจนกว่าจะถึงการสอบครั้งใหญ่ ทุกคนพยายามกันอย่างหนัก หากเจ้าต้องการทรัพยากรสำหรับการฝึกฝนข้าสามารถ องค์ชาย ท่านช่วยข้ามาไม่รู้ตั้งกี่หนแล้ว ข้ารู้สึกขอบคุณท่านเป็นอย่างมาก ที่กล่าวแบบนี้ เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ เฮ้อ เจ้ายังปากแข็งเหมือนเดิม แน่นอน ยิ้ม เงยหน้า เจ้าหมอนั่นมัน ฉีเย่ ในปีที่ผ่านมาเจ้านั่นได้ดึงดูดอัจฉริยะมาเข้าร่วมกับตนเอง เขาต้องมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับซูหลิน บุตรชายของขุนนางฉีฉีเย่ ข้าไม่คิดเลยว่าองค์ชายจะเชี่ยวชาญรูปแบบก่อเกิด ก็แค่รูปแบบก่อเกิด กระจอกไม่มีอะไรต้องกังวลเลย แต่ว่าชูโยเวยก็ถือว่ามีพรสวรรค์ หากเรามีโอกาสเราควรจะดึงนางมาเข้าร่วมกับเรา ผู้หญิงชั้นต่ำที่เบิกได้เพียงสามชีพจร หากนางไม่เข้าร่วมกับเรา เราก็แค่กำจัดนางให้พ้นทาง เจ้าองค์ชายขยะ ที่เพียงแค่ฝึกฝนรูปแบบก่อเกิดได้ แบบนี้คิดจะอยากจะแต่งงานกับข้าคนนี้ น่าขันสิ้นดี บุตรีของขุนนางหลิว หลิวซี ดูท่า โจเหวย โจหยวน จะมีความมั่นใจในตัวเอง อีกต่อไป จะไม่มีความมั่นใจในตัวเองอีกต่อไป เมื่อต้องเผชิญหน้ากับอัจฉริยะที่แท้จริง โจหยวน มังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งราชวงศ์โจว กลับกลายเป็นแค่มังกรละขยะไร้ค่า หากเป็นแบบนี้ จากนี้ราชวงศ์โจวก็จะต้องถึงวาระเช่นกัน วันบวงสรวง วังหลวงต้าโจว เคลื่อนทัพ บรรพบุรุษราชวงศ์โจว ได้ค้นพบ พื้นที่สุสาน ของราชวงศ์โจวตั้งอยู่บนเทือกเขาเส้นทาง เหมือนงูเลื้อย ภูเขาหยกล้อมรอบด้วยหลุมศพ เปรียบเสมือนไข่มุกสามมังกร มันมีรูปลักษณ์ที่ดูน่าเกรงขาม สุสานนั้น มันนำมาซึ่ง โชคชะตาที่ยิ่งใหญ่ ก่อกำเนิดโดยราชวงศ์โจวทั้งหมด นี้ต้องขอบคุณมัน มีบันไดหิน เก้าแสนขั้นและอีก เก้าสิบ ขั้น ก็จะก้าวเข้าสู่ยอดเขาหยก ขั้น ขึ้นสู่ท้องฟ้า พ่อและลูกชายลงจากหลังม้าเพื่อเดินทางด้วยเท้า พวกเขามาถึงสุสานบนยอดเขาตามเวลาที่ใช้ในธูปจุดขึ้น โจหยวนเดินตามโจชิง ขณะที่พวกเขาจุดธูปก่อนที่จะถึงแผ่นจารึกวิญญาณ หลังจากที่พวกเขาทำตามเช่นนั้น โจชิงได้เปิดประตูหินที่ซ่อนอยู่ได้อย่างสบาย มีแท่นบูชายัญที่อยู่ลึกลงไปในภูเขาจริงเหรอ มีปราณหยวนอยู่พื้นที่ ตรงนี้แม้แต่การเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยก็สามารถใช้ พลังภายใน ได้มากมาย สถานที่แห่งนี้คืออะไรกัน นี่คือความลับที่พูดในราชวงศ์โจวของเรา มันบอกได้ว่า ในห้องลี้ลับแห่งนี้มีโชคจำนวนมาก มันสามารถนำทางครอบครัวของเขาของเราสู่ความรุ่งโรจน์และความมั่นคง และกุญแจสำคัญในการ ปลดปล่อยโชคนั้นคือเลือดของราชวงศ์โจว บรรพบุรุษของเราพยายามที่จะเปิดมันแต่ว่า ทุกคนล้มเหลวกันหมด เพราะฉะนั้นข้าจึงตัดสินใจที่จะนำเจ้ามาที่นี่ และให้เจ้าลองทำมันดู หากเจ้าสามารถทำได้ ก็สามารถแก้ปัญหาชีพจรที่หายไปของเจ้าได้ ไปกันเถอะ พระเอกได้หยดเลือดลงไปแผ่นจารึกแล้วครับ ถึงจะเวียนหัวก็ต้องอดทน นี่คือโอกาสสุดท้ายของข้า ท่านพ่อท่านแม่ ท่านแม่เสี่ยงชีวิตมากที่สุด <coughs> เพื่อข้า ท่านพ่อสูญเสียแขน ข้างขวาเพื่อปกป้องข้า โชคของข้าที่ถูกขโมยไป ข้าถูกพิษต้องสาปและมังกรศักดิ์สิทธิ์ ก็ยังถูกทำลาย ข้าอาจดูสบายดีจากภายนอก แต่ข้าสามารถตายได้ทุกเวลา ข้าต้องการโอกาสที่จะทวงคืนดินแดนที่เราเคยปกครองจากราชวงศ์อู ด้วยโชคชะตานี้ ข้าจะ ข้าโจหยวน จะทวงคืนมา มันคืนมันมาเอง ดึง หยวนหายตัวไป หายไป ก็จบตอนที่หกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ฝากเพจผู้แปลไว้ด้วยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ